Vios เข้าใหม่ค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้สีหายากด้วยนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ Vios 1.5 mid ปี 2021 นะคะ ปีใหม่ไม่น้อย มาพร้อมกับสีหายากด้วยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะพี่ๆฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะคันนี้นะคะจะผ่อนตกอยู่ประมาณ 7,200 บาทเท่านั้นเลยนะใครสนใจนะคะ Vios อยู่เครื่อง 1.5 นะคะออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจคันนี้กับพี่ๆขาตามไปดูคลิปนี้กันก่อนนะที่คลิปยาวแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างไรแล้วอย่าลืมติดต่อมาหาแนนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อแนนเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0929714647 นะคะ แนนมีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันนะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้เปิดบริการนะคะถึง 3 สาขาแล้วนะคะ ท่านใดที่อยู่สาขาไหนกันบ้างก็ลองแวะเข้าไปดูไปชมรถกันได้นะคะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่สาขาเสรีไทย 68 แยก1นะคะ สาขาที่2นะคะสาขาเสรีไทย 95 ค่ะ แล้วก็สาขาที่3นะคะเปิดใหม่เรียบร้อยนะคะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ติดถนนหลักเลยถนนเส้นสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ระหว่างซอยนะคะ 48 กับ 46 นะ ท่านใดนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแถวหนองจอกมีนบุรีนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูรถมาชมรถกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะพี่ๆจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีสถาบันการเงินรองรับเป็น10ธนาคารเลยนะคะ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะคะ แวะคุยราคาแวะต่อรองแวะ ขอรายละเอียดรูปรถต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของบริการไทยพัฒน์นะคะพี่ๆคะบริการไทยพัฒน์นะเปลี่ยนยางน้ำมันเครื่องระบบเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะหรือว่าพี่ๆนะ อยากเข้ามานำรถมาเติมลมนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆคะพาชมรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Vios 1.5 mid ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะออปชั่นจัดเต็มเลย คันนี้ได้รถปี 2021 ค่ะพี่ๆคะคันนี้ได้สีเทาดำสีหายากนะ แล้วเพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาชมกัน ไปชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่า สวยงาม คันนี้ไม่ได้ทำการล้างเลยนะคะพี่ๆลงมาจากเทรลเลอร์แล้วก็เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำเงาค่ะพี่ๆคะเหลี่ยมคมสันฝากระโปรงข้างตัวรถพี่ๆดูได้เลยนะ ขนาดเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ไม่ได้แบบว่าพูดจนเวอร์เกินไปนะพี่ๆแต่ให้เห็นสภาพณตอนนี้ว่าเป็นรถเข้าใหม่ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะคะพี่ๆนี่ไฟหน้านะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะพี่ๆแนนบอกก่อนว่าตัวรองท็อปเนี่ยออปชั่นเขาก็ไม่แพ้ตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้นะแก้มกันชนนะคะ แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ กระจกบานหน้าโตโยต้าชัดเจนนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นของโตโยต้าของแท้ของเดิมโรงงานทั้งคันนะคะภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นปี 69 แล้วนะ ในส่วนของล้อเนี่ยคะล้อแม็กนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางมิชลิน คันนี้ได้ยางปี 2024 นะคะพี่ๆดอกยางร่องลึกเลยนะคะ ใช้งานเหลือๆแน่นอน โช้คนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนี่ยค่ะ นี่ดูได้เลยนะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวล้างแล้วก็อาจจะถ้าเกิดยังอยู่จะเอามาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้ยังไม่ได้ถ้ายังอยู่นะ เพราะว่าคันนี้จะเป็นสีหายากและปีใหม่แล้วไม่น้อยนะคะ เข้ามาใหม่ด้วยโอ้โห บอกเลยว่า FC Vios เนี่ยเขาก็จ้องจับจ้องกันอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะกระจกเห็นปะพี่ๆนะโตโยต้าชัดเจนนะคะ ภายในนะคะได้เป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold นะคะ ถ้าเป็นตัว mid ตัว NT นะ จะตัดด้วยสี rose gold แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะตัดด้วยสีแดงนะคะ คันนี้ได้เบาะหนังสีดำค่ะพี่ๆเดินด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้เลย เบาะนะคะได้เป็นปรับมือนะ ตัวหัวน็อตเนี่ยค่ะไม่มีรอยขันไขใดๆนะคะ ตัวนี้เป็นหัวน็อตเสาบีนะคะ แผ่นเพจค่ะพี่ๆคะปี 2021 นะ ซึ่งตรงกับตัวรถนะ รอยเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆโครงสร้างรถนะคะเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบเรียงสวยงามมาพร้อมครีบ robot 3ชั้นแบบนี้ อยากได้รถโครงสร้างเดิมๆไว้ใช้งานนะคะสามารถติดต่อมาหาแนนได้เลยนะของเรานะรถทุกคันรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน หากตรวจพบเจอนะคะนำรถมาคืนนะคะ แล้วก็คืนเงินกันเต็มจำนวนได้เลยนะ อ่ะคู่มือการใช้รถต่างๆนะคะ ยังอยู่นะ แล้วก็คันนี้นะจะบอกว่าเข้าศูนย์เช็คตามรอบตามระยะนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆคะนะบอกเลยใช้งานดีนะใช้งานไปแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นนะคะ มีใบนี่เข้าศูนย์ตามรอบเช็คระยะด้วยนะ ไม่ต้องห่วงตัวนี้เช็คได้เลยนะคะคอนโซลหน้ารถนะคะพี่ๆสีดำโล่งๆสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะแผงประตูก็ได้เป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะซีลเดิมนะพี่ๆดูดิใช้เล็บจิกลงไปจะเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้นะ มีตัดด้วยสี rose gold อยากได้ไว้ใช้งานรีบเลยนะคะ รีบทักแชททัก inbox ติดต่อแนนเข้ามาได้เลย ในห้องโดยสารเนี่ยคะพี่ๆกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้พรมยางต่างๆ มีมาให้ครบๆเลยนะคะ นี่ ตัวล็อกเด็กมีมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกัน ด้านท้ายนะคะมาพร้อมโลโก้ Vios ชัดเจนนะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยด้วยนะคะคันนี้ด้านหลังนี่มองก็คิดว่าเป็น ATIV ตัวใหม่นะ คันนี้ปี 2021 นะพี่ๆฟรีดาวน์ได้นะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเข้ามาชมรถคันจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ หรือว่านะคะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามานะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าไม่สะดวกเข้ามาที่บริษัทนะคะ สามารถ ติดต่อ แนนเข้ามาได้แล้วก็เดี๋ยวแนนอะส่งให้ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็พออนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะคะรูระบายอากาศต่างๆ อยู่ครบเลยนะคะโตโยต้าชัดเจนนะคันนี้ร่องรางน้ำต่างๆ สวยงามนะซอกในเดิมสันในเดิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตโชว์เม็ดอาร์คนิดนึงดีกว่านะนี่ให้พี่ๆได้ดูนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็เขามีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ล้ออะไหล่มีมาให้เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆนะคะคันนี้ ซีลเดิมนะคะซีลสีเปลือกไข่ไก่นะนี่ เราไปชมหน้ารถกันดีกว่า ไปดูออปชั่นด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าเล่นบ้างนะคะ นี่ นะคะ ขออนุญาต เปิด ด้านในนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ให้ดูก่อนให้ดูฝั่งคนขับก่อนนะคะ มี ในส่วนของ ตัวนี้นะคะ central lock นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยออโต้ฝั่งคนขับนะ ที่วางแก้ววางขวดน้ำมีมาให้ครบๆนะคะ หัวน็อตนะคะเสาบีไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะสลักมอกอยู่แบบครบๆเลย เบาะนะคะได้เป็นปรับ มือนะคะ ที่เปิดฝาท้ายฝาน้ำมันนะคะ คันนี้นะกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะ ระบบการลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้2คู่หน้านะคะ มีมาให้2คู่หน้าระบบความปลอดภัย พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ตอนนี้แนนหมุนล้ออยู่ มันก็เลยแบบดูแบบว่าเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาสตาร์ทรถกันด้วยนะคะ กุญแจนะคะพี่ๆนี่มาชมกันต่อกุญแจนะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบเป็นแบบไขอยู่นะคะ นี่ ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเลยว่า ทีเดียวติดแน่นอน เพราะเมื่อกี้นั่นขับมาแล้วนะ มันจะไม่ติดได้ไงเนาะ <laughs> อ่ะ โอเคนะพวงมาลัยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาล้อกลับมาที่เดิมนี่ นะคะ เลขไมล์นะคะ144,612 กิโล แล้วณขณะนี้ 10 โมงพอดีเลย เป๊ะๆเลยนะ น้ำมันอีกครึ่งถังอ่ะแถมไปเลยนะคะ น้ำมันอีกครึ่งถังแถมไปเลยนะอันนี้ นี่ ปิดดีกว่านะคะพี่ๆเดี๋ยวมันจะเสียงดัง แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ของ Toyota ของแท้นะคะ แล้วก็ตัวริมตรงเนี้ยนะคะ จะมีแสงไฟนะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็แล้วแต่พี่ๆเลยนี่ ที่เสียบ USB ต่างๆ มีครบนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะ แต่ว่าเป็น2ระบบนะคะ ปรับมือได้ออโต้ได้นะคะ มีจอแสดงผลอุณหภูมิแอร์ตรงกลางให้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆคะเบรกมือแบบยกนะ นี่กล่องเก็บของนะคะ จะเล็กหน่อยนะ จะเล็กหน่อยจะเล็กกว่าคนอื่นเขานะ ที่บังแดดนะคะ มีมาให้ครบเลยนี่ แต่ว่าตัวมิดนะคะ ก็จะมีกระจกให้ฝั่งคนขับนะคันนี้ กระจกมองหลังต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าเครื่องเดิมหรือเปล่านะคะโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะชมห้องเครื่องต่อค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นฝาขาวแล้วนะคะ ได้เป็นเครื่อง VVTi นะคะพี่ๆเครื่องเดิมแน่นอนนะคะคันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่แล้วก็ดูได้เลย เครื่องเดินนิ่งเงียบไม่มีแบบว่าสั่นใดๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวกาวนะคะ ก็ตัวเนี้ยจะเป็น ถ้าสมมุติว่ามันจะมีกาวจริงๆอยู่แบบเนี้ยให้พี่ๆรู้ได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะรถทุกคันรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะนี่เม็ดอาร์คเบ้าโช้คต่างๆ เรียงสวนแบบนี้เลยหัวน็อตนะคะฝากระโปรงไม่มีรอยขันไขเนี่ยค่ะ แล้วก็แผ่นกันร้อนเนี่ยมีมาให้ด้วยค่ะพี่ๆคะฉลากอยู่ครบนะรูระบายอากาศต่างๆ อยู่แบบครบๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ของเหลวต่างๆนะคะ เดี๋ยวแนนทำการเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอทำการเช็คแล้วนะคะว่าจะต้องเปลี่ยนถึงตามรอบตามระยะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแนนเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะคันนี้นะคะได้เป็น Vios 1.5 mid ตัวรองท็อปนะคะพี่ๆก็ออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มแล้วนะคะ เบาะหนังนะคะมีหน้าจอมาให้แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ไฟนะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยมาพร้อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ด้านในนะคะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold นะคะ แล้วก็จะได้เป็นดิสสี่ล้อแล้วเรียบร้อยนะคันนี้สีเทาดำค่ะพี่ๆสีหายากด้วยได้รถปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับราคา 399,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครสนใจนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถได้เลยนะคะ ติดต่อมาหาแนนได้เลยเบอร์โทร 0929714647 นะคะ แล้วก็อยากให้ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นที่บ้านนะคะ สามารถแจ้งแนนได้เลย เดี๋ยวให้ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นนะคะพอเซ็นเสร็จแล้วผลอนุมัติออกส่งรถสไลด์ให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ของเรานะสถาบันการเงินรองรับมากกว่าเป็น10เลยนะคะ เป็นสิทธิธนาคารเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อแนนเข้ามาได้เลยเบอร์โทร 0929714647 นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆขาหากว่าข้อมูลรถหรือว่าเสียงรบกวนใดๆแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันอื่นเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ